เตียวเซียนปรับใหม่โกงมาก เดี๋ยววันนี้หญิงเองจะพาทุกคนไปดูว่าเตียวเซียนปรับอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยมาที่ skill ติดตัว แบบเดิมหากไม่ถูกโจมตีโดยฮีโร่เป็นเวลา 10 วินาทีเราจะได้รับโล่ ปรับใหม่หลังจากออกจากการต่อสู้จะได้รับโล่ป้องกัน 450 ถึง 870 บวก 0.65 AP เพิ่มความสามารถใหม่ฮีโร่ศัตรูที่สร้างความเสียหายกายภาพจนเกราะแตก จะได้รับเอฟเฟกต์ผลกระทบลดความเร็วเคลื่อนที่ 50%และความเร็วโจมตี 35-63%เป็นเวลา 2 วินาที จากนั้นจะค่อยๆหายไป เพิ่มความสามารถใหม่หากโล่เธอแตกจะสร้างความเสียหายเวท 450-870 บวก 0.65 AP ให้กับศัตรูที่อยู่รอบตัวเธอ เพิ่มความสามารถใหม่การโจมตีปกติครั้งที่ 3 จะสร้างผลึกน้ำแข็ง 3 ก้อน โจมตีใส่เป้าหมายสร้างความเสียหายเวท 225-420 บวก 0.3 AP เพิ่มความสามารถใหม่ทุกๆ skill ของเตียวเซียนจะสร้าง damage เพิ่มเติม มาในส่วนของ skill 1ความเสียหายเวทลดลง แบบเดิม slow ศัตรู 50%เป็นเวลา 2 วินาที ปรับใหม่สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมแก่ศัตรู และเพิ่มความสามารถใหม่เปิดเผยศัตรูที่อยู่ในระยะเป็นเวลา 2 วินาที cooldown จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ จาก 5 วิเป็น 6 วินาที skill 2 ลบออกสามารถใช้ได้ 2 ครั้ง ความเสียหายเวท skill นี้จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และมีการปรับความเสียหายเวทเพิ่มเติมแก่ศัตรูที่โดนแช่ และ skill นี้ไม่สามารถเก็บ stack ได้แล้วค่ะ ในส่วนของ skill ที่ 3 ลบความสามารถได้รับเกราะ 600 ขณะร่าย skill ความเสียหายเวท skill ที่ 3 ลดลงเป็นอย่างมาก ปรับความสามารถใหม่แบบเดิมยืนร่าย skill ปรับใหม่เลือกพื้นที่ร่าย skill ได้ แบบเดิม slow ศัตรู 20%ปรับใหม่สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม ระยะของพายุน้ำแข็งนะคะจาก 6.5 เมตร ปรับใหม่เป็น 5 เมตร และในส่วนของ cooldown skill ที่ 3 นะคะ ก็ลดลงเยอะเช่นเดียวกัน และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเตียวเซียนที่ปรับมา อาจจะมีแปลผิดบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้นะ แล้วทุกคนชอบบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้จ้า